โอ้โห เต็มดอกแล้วบอกเพื่อนกัน
โจ๊กแต่โจ๊กถือเมกะโฟนปะเนี่ยเสียงหลุดมาถึงที่เบิกรถเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นนะพี่
ไม่รู้เหมือนกัน กำลังไปแดนขาว
โอ้ยังไงดิ
เพื่ออะไร ถ้าเย็นมึงนอนเลยนะมึงขับรถอีก ช่วยกันขับ แน่นอน กลับมาแล้วครับโปรดใช้คำพูดจาสุภาพด้วยนะครับ
หึมบ้างงานหึมป่ะลุงลุงที
ฮะหึมอะไรยังไม่รู้เรื่องเลยยังไม่รู้เรื่องเลย
สวัสดีค่ะ
หน้าบ้านแก
เฮ้ยอันนี้ตัวจริงใคร
มามา
มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย
สวัสดีครับลุง
ไม่ไม่รู้เรื่องผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย
ลุงทีสวัสดีครับ โอ้โหใครมันวะอะไรใครใครโอ้โห
แก๊งไหนอะพี่แลนขาวอะ
แรงขาวแรงขาวมาแรงขาวเลยมีเรื่องด่วนเลยเนี่ย
แก๊งไหน
มาแล้วลุง
แก๊งเรางง
หลครับลุงลุงที
อะไรเนี่ย
อะไร
พาคนมารู้จักลุง
จ๋า
อย่างนี้ไม่เชื่อนะ อย่างนี้เดี๋ยว
ตรงไหนวะ
ในไฟให้ช่วยนี่ไม่กำลัง
ถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ตีน้องต่อไม่ได้อย่างเงี้ย หรือว่าหยุด
ไม่เล่นหรือเปล่า
น้องพี่มีเธอลุงมาจาก
มันจะมาเล่นไหมอ่ะ
ไม่กูขอรู้เรื่องก่อนเนี่ยกูงง
รอรอรออยากรู้เหมือนกันอยากรู้เหมือนกันอยากรู้เรื่องเหมือนกัน
รถบักไม่หยุดเลยอะ
อะไร
โอเคโอเค
คิดแคทได้
ทำไมรถ
พี่ป๋องเป็น
ก็รอรอรอเล่าทีเดียว
จะเอาน้องหนูไปไหน
ผู้ใหญ่เขาคุยอยู่มาเดินผ่านหน้ากันเป็นไงแบบ
ไหน ใครใครมีปัญหาอะไรใครมีปัญหาอะไร
นี่คิดแคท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 
อะไรอ่ะเอาดิเอาดิ
คือหนูไปจกปูนกันสามคนที่ตึกโรงแรมพี่มีพี่บาโฟกับพี่โจนาธาน แล้วทีเนี้ย เอ ที ซี เขาก็มาใช่ไหม หนูก็เลยวอลบอกเพื่อนว่าเนี่ย เอ ที ซี เขามานะ แต่พี่เนี่ยพี่บาโฟบอกว่า เอ ที ซี เขาไม่เล่นนี่ หนูก็เลยไม่ตี ทีนี้หนูกำลังจะเดินลงเขาก็ไล่ตีหนูใช่ไหม งั้นก็สลบกันหมดแล้วตื่นมาก็ปูนหายไปแต่ยี่สิบลูกอะพี่สิบสิบกว่าลูก
อืม ก็แค่ปล้นอ๋อโอเค
แต่แต่ตีปล้นนี่คือเขาเอาสุดเลยไงใช่ไหม
ไม่แต่เรา
รอบแรกเขาไม่เล่นนะพี่รอบแรกเขาเจอผมโจเนี่ยเขามาเขาควักไม้แต่เขาไม่ตีสวนโจตีไปสองสามทีแต่เขาไม่สวนเขาไม่สู้ก็เลยเออผมว่าผมเขาไม่เล่นแล้วก็แยกกันจบแบบไม่ตีเขาอ่ะแต่เขามาไล่ตีแคทเฉยเลย
อันที่ไหนนะลงไหลใช่ไหม
ใช่แต่ที่ผมตีไปคือเขาเขาทำท่าที่จะแบบเหมือนจะเล่นนะ ยึกยักจะเข้ามาตีอย่างเงี้ยแต่เขาไม่ตีครับผมก็เลยตีไปเลย
โอ้
ใครนะ
เอาง่ายๆก็คือเราเปิดก่อนตอนแรกช็อตแรกเลย
ใช่ใช่
ไม่ใช่พี่มันคนละที่กัน
ใช่
อ๋อคนละที่
ประชาชนอยู่ผมตีคน
ที่ไหนที่ที่ไหนเริ่มก่อนอ่ะ
ตอนแรกผมผมกับผมกับโจตีประชาชนก่อนแล้วคราวนี้เขาว่ามาเขามาเหมือนเขาจะมาเล่นด้วยเลยควักไม้มาเลยแต่ทีนี้โจก็เลยบวชเข้าไปทีนี้ผมบอกว่าโจโจไม่ใช่ไม่ใช่คนละพวก ผมก็เลยไปจบปูนแล้วก็ลงไป จนเนี่ยจะมาเข้าลูปแคทเนี่ยแคทไปจบคนเดียวเลย แคทไปจบกับโจมั้งแล้วแคทโดนตอนนั้นผมหนีตำรวจอยู่แล้วผมก็วนกลับไปชุบชุบฟื้นมาอยู่แคทหัวไปล่วงล่วงหลายหัวนะเมื่อกี้อะแต่มันมาเยอะเกินไม่ไหวมันเยอะมาหลายคน
ตีแล้วก็ปล้น
ใช่ครับปล้นไปหมดเลยปล้นผมด้วยแต่ผมไม่มีปูนไงปล้นโจกับปล้นแคทไป
อย่างนี้ครับ
ผมประมาณห้าหกลูก
โอเค ผมผมรู้เรื่องละ ก็จริงๆผมไม่อยากปล่อยเรื่องนี้ไปนะ ก็อยากเล่นแหละแต่แค่ว่าเวลานี้เรามี story อยู่เราก็ ผมมองว่าเราทำได้ตอนนี้คือ ก็โถมแล้วก็ปล้นมันคืนทุกที่ที่เป็นงานดำแค่นั้นเอง
แลนขาว
แก๊งแก๊งหรือประชาชนพี่
เอ ที ซี
เอ ที ซี
เอ ที ซี มันตีกับเราแล้วก็ปล้นกับเรามาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนี่
มีอะไรอ่ะใช่
ใช่ใช่
ใช่
เอาเลยเล่นเลยอยากอยากตี
แต่แต่คืองี้ก็คือว่ากลัวปัญหาตามมาถ้าเกิดว่าตีแล้วปล้นแล้ว
ใช่
ถ้าเขาจังหวะเขาขึ้นไปคุยที่สภาแล้ว story มันซ้อนนะ
ไม่ได้
ไม่น่าซ้อนมันซ้อนไม่ได้
ไม่ได้
เขาต้องรอคิวนะ
ทำไปเลย ก็ถึงบอกไงตอนตอนพวกมึงจะทำอ่ะมึง
ตอนเล่นงานดำก็ทำไปเลยใช่ไหมถ้าอย่างเงี้ย
ใช่มันซ้อนมึงไม่ได้
คือถ้าเห็น เอ ที ซี ที่ไหนก็วอเรียกเลยเอาสุด ปล้น
ไม่ลุงมันมัน
มันไม่ทัน
ต้องเช็คก่อนนะลุงมันจะซ้อนไม่ซ้อนอันนี้เพราะเรามี
มันซ้อนไม่ได้ลุงมันเป็น story
ซ้อนไม่ได้ story คนละเรื่องเลย
งานด มันมันไม่สามารถทำได้
โรต้าว่าไง
ได้ได้ลุง
คือชัวร์เลยใช่ไหมว่าซ้อนไม่ได้
มันโอ้อย่างนั้นเราจะทำอะไรได้ล่ะ
มันซ้อนไม่ได้
มันซ้อนไม่ได้
อันนั้นคือ story งานดำ
ใช่
ตอนนี้เรามี story อยู่จริงๆอ่ะมันก็ควรรู้ด้วยว่ามันมันแทงมึงเหรอหรือไง
ผมมาถามเขาว่าเอาปล้นได้ด้วยเหรอครับผมมี story อยู่นั่นบอกปล้นได้หมดงานดำมันบอกเนี้ย
ใช่เอาจริงอ่ะเอาเอาฐานะจริงๆคือ คนมี story ไม่ควรไปทำงานดำ หรือทำชื่อตัวเองเสี่ยงไปตัวเองตาย เช่น ตู้ไฟ ไปนอนตายถ้าสมมุติว่ามันเข้ามาแล้วเห็นมึงเป็นศพอยู่ตรงนั้น มึงก็ฟรี
มันอุ้มได้อะมันอุ้มได้
เขาขอก่อนป้าโฟหรือเขาแทงเลย
เขาเขาตีแคทเขาตีแคทผมไม่อยู่
เราเราเราทำซึ่งกันและกันอยู่แล้วเราทำซึ่งกันและกันอยู่แล้ว
เขาไม่เคยเขาไม่เคยโดนเรื่องนี้ไงเขาก็เลยยัง
เอาง่ายๆเลยก็ได้
ไม่เป็นไรปล่อยผ่าน
พูดอย่างนี้ดีกว่าลุงผม
เราปล้นคืนแค่นั้นแหละ
เอาให้จบไปทีละเรื่อง
เอาจบไปทีละเรื่องน็อกเสร็จแล้วก็ไปต่อ เอ ที ซี แต่ถ้า เอ ที ซี จะยื่นเรามาก็ต่อถูกมาเลย ไม่เป็นไรเล่นให้อย่าไปสน แค่นั้นแหละด้วยการที่มันมีแผลกันมาตั้งนานแล้วจะเล่นก็เล่น อืมแค่นั้นแหละแต่อย่างที่ลุงก็บอกครับทุกคนเวลาเล่นงานดำหรืออะไรก็แล้วแต่ดูแลตัวเอง
เพราะผมมองว่าเดินไปคุยอ่ะ สมมุติเดินไปคุยจะเล่นก็โดนท่าเดิมอีกอ่ะก็โดนคำพูดคำจาอีกกูเบื่อเพราะว่าเนี่ย หลังกูจบแล้วจะเล่นกับกูไหมเนี่ยเดี๋ยวก็นู่นนี่นั่นนี่อีกเข้าใจปะ ยูมึงเข้าใจกูหรือยัง
ครับเข้าใจ
เออกูไม่อยากให้เป็นดราม่าถ้าจะเล่นก็เอาให้มันสุดในทางของเราดีกว่ากูว่า
จริงๆการเล่นงานดำแล้วเรามี story อยู่เราไม่อยากเราไม่อยากไปเปิดก่อนแล้วไม่ว่าจะเป็นใครอ่ะ
อืม
ไม่แล้วมันดราม่าอะไรอ่ะ
ไม่ตอนนี้ยัง
ไม่แล้วนี้จะไปคุยกับเขาก่อนหรือว่าไง
ไม่ไม่คุยไม่คุยครับ
ไม่คุยปล่อยเซอร์ไงถ้าเขาจะคุยก็เรียกมาแค่นั้นแหละ
ไม่คุยไม่คุยเราอยู่นิ่งๆของเราเนี่ย
เคสีสูตรตัวเองยังไม่กลับมาเอาเลยมึงไปเยอะ อธิบาย สีสูตรตัวเองโดนไปกี่เดือนแล้วเนี่ย
ลุงอย่าพูดคำนั้นลุงอย่าพูดคำนั้นมันเจ็บลุง
ไม่เขาเขาย้ายสีเป็น
มันมัน
เป็นสีนั้นถาวรแล้ว
มันเจ็บลุงมันเจ็บอย่าพูดว่าสีสูตรเราไม่ไปเอามันเจ็บ
ไม่ไม่ใช่เราอันนี้ก็รู้แต่เราเอาไม่ไหวไม่รู้
ก็นั่นแหละเขาเขาก็เอาไม่ไหวไงลุง
อืม
นั่นแหละอย่างอย่างที่ผมบอกว่า รอได้
เจ็บเราด้วยห้าร้อยห้าสิบ
สิบปีแก้แค้นยังไม่สาย
หนูไม่ซี เราจบกันน้องซีแล้วเราเอาไป
แคทไปโดนมาเหรอ
ใช่สีเดียวกับที่
ไม่ช่วงนี้เราก็ปล้นคืนได้เราก็เอาสุดไปก่อนก็ธรรมดา
ไม่หรอกลุงผมผมมองว่าแคทมันโดนมันก็มันก็คือคนในทีมอ่ะมันก็ความรู้สึก ถ้าน้องน้องถ้าหลังมันลุงซีเว้ย
ไม่ซีไม่ได้หรอก
ไม่ซีไม่ได้เข้าใจนะ
ไม่หลังจบ
ก็ไปเล่น
ให้อยู่แล้ว
ต่อแค่นั้นก็จบแคทโอเคไหม
มันยื่นเรื่องต่อได้
ต่อ ก็ได้ลุงมันมันติดแล้วนี่เรื่องนี้
เพราะว่าเพราะว่าหนึ่งคือไม่อยากจะให้มองว่า
เขาเขาตีเราอยู่แล้วที่ตึก
อืม
โทษไว้ครับโทษไว้โทษไว้
โทษอ่า
โทษไว้โทษไว้
ไม่ผมผมว่าโทษไว้แล้วตอนนี้โฟกัสน็อกซีเรียสมันเสร็จไปก่อน
ใช่โทษไว้โทษไว้
ผมเห็นด้วยผมเห็นด้วย
ขอโทษเวลาบาดเจ็บนะ
อ่ะผมว่า น็อกซีเรียสนะ ผมว่าสามวัน มันหมดแล้ว
อันนี้แหละเล่น
มันไม่น่าจะมันน่าจะไม่เหลือแล้วของมันเหลือแค่จะนอนให้เราอุ้มแล้ว
เล่นเล่นให้เราเข้ามาทุกวันเนี่ยอย่างเงี้ยแหละ
เอ๊ะแล้วมกรานี่เริ่มเล่นวันไหนอ่ะมกรา
อืมผมกลัวอะไรรู้ว่ามันจะมาขอจบก่อนของหมดอะไร
ไม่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 ให้จบอยู่แล้ว
ไม่จบครับ
จบไม่ให้จบอยู่แล้ว
จบก็ตามโจทย์
สรุปศิลากับน็อกนี่ใครชนะเนี่ย
ศิลาศิลาชนะ
จะจบยุคแก๊งอย่างเดียว
ไม่
แต่แต่เมื่อกี้กำลังจะคุยกับเซนต้าเซนต้าโดนเรียกที่ไหนเขาน่าจะแจ้งอะไรสักอย่าง
ว่า
เขาต้ามันบอกมา
เห็นเห็นอยู่ในห้องตึมเลยนะ
เอาใส่
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้แต่ได้ลุงเมื่อกี้ผมคุยกับไอ้ต้าไอ้ต้าบอกมันจะกลับมารันลุง
สภาดีกว่า
ผมก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะคุยกับลุงส่วนตัวหน่อย
ก็ได้
ได้
ลุงมาคุยหน่อยก็ได้ลุง
อ่ะมา
อิวหน่อย
ไม่ไม่มีอะไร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 อย่าบอกอย่าบอก
ไปสภาเหอะถ้างั้นอ่ะ
ลุงผมไม่เคยขออะไรลุงนะศิลามันก็เริ่มมีสันดานที่ดีขึ้นใช่ป่ะ
ครับ
นี่พูดกันตรงๆนะสันดานที่ดีขึ้นเขาก็บอกว่าเมื่อกี้ทุกคนก็พูดนะขอเป็นลูกเป็นหลานลิศได้ไหมมันพูดกันทั้งแก๊งนะผมก็อยากจะให้ลุง
ดูแลแฟนกูไม่ได้เลย
จบกับที่ผ่านมากับพวกมันถ้ามันจะกลับมารันอะไรเงี้ยผมก็บอกว่ามึงกลับมาเป็นศิลาเหมือนเดิมได้ไหมอะไรเงี้ยผมก็ไม่สามารถตัดสินใจเองได้ไงเพราะผมเป็นคนใจอ่อนผมไม่รู้ว่าแผลบาดแผลอะไรที่ทุกคนมันโดนกับศิลามาอย่างเงี้ยผมก็ต้องถามน้องๆก่อนถูกไหมถ้าน้องๆบอกไม่ผมก็ต้องตอบว่าไม่แต่ถ้าทุกคนให้โอกาสมันก็ให้มันไปซะ
ผม
อย่างน้อยมันจะได้เป็นไม้เบื่อไม้เบาในประเทศบ้างลุง
ผมมองว่างี้ลุง
อืม
ไม่ได้ให้อะไรทั้งนั้น แต่ก็ให้เขาอยู่ตามทางของเขา เราก็อยู่ตามทางของเรา
ก็ก็ผมบอกไปแล้วว่า ผมจะให้อยู่ตามทางของพวกมึงไป
ก็อย่ามายุ่งกับพวกเราก็พอ เราไม่ไปยุ่งกับมัน
มีมีอะไรก็มาคุยกันเราก็พูดอย่างนี้เข้าใจใช่ไหมลุงแต่เราจะงดการฟาร์มทุกอย่างกับมันไงให้มันได้ยืนไงลุงลุงเข้าใจ
ใช่
get ไหม
เข้าใจ
นะให้มันเป็นตัวซาเวียในในในกลุ่มใหม่ดีกว่า ผมคิดว่านะ
อืม
อย่างนั้นให้มันดีกว่า ให้มันกลับมาเป็นตัวของมันนะแต่ถ้าวันหนึ่งถ้ามันมาสะกิดเราเราก็ติดให้มันแค่นั้นจบโอเคไหม
ใช่ก็คือผมก็บอกแล้วว่า แค่มองเป็นอากาศให้ได้
จนลุงถามให้หน่อย
อันนั้นอ่ะสุดแล้วแต่ลุงจะมองพวกมันยังไง แต่มันก็บอกว่าเป็นลูกเป็นหลานลิศได้ไหมอะไรเงี้ยลุงก็ลองเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาหามันจบตรงนั้นเดี๋ยวมันจะมาหาหมดเลยลุงก็ลองรอคุยกับพวกมันดูโอเคไหม
ได้ครับ คือผมมองว่า ความแค้นมันก็มี แล้วเราตีงูไม่ตายสุดท้ายมันก็อาจจะกัดเรา แต่ผมก็มองว่าโอเค
อันนั้นอันนั้นค่อยว่ากัน
ณวันนี้มันก็เจ็บมาเยอะแล้ว ผมก็เข้าใจลุง มันเจ็บมาเยอะ มันมันโดนเรามาเยอะแล้ว ผมปล่อยได้ ก็แค่ให้เขาไปตามทางของเขาอย่ามายุ่งกับผมกับฤทธิ์แค่นั้นเอง
อันนี้อันนี้ผมก็พูดเหมือนลุงแหละ แต่คือส่วนที่ผมอยากจะบอกลุงว่าพวกมันมาก้มให้เราทั้งแก๊งแล้วอ่ะผมมองว่าอยู่ที่ลุงแล้วแหละ
ครับ
เป็นผู้เป็นผู้ให้มากได้หรือเปล่า มาเฟียมันไม่จำเป็นต้องมีหัวใจนะลุง
ครับ
สามารถให้คนที่พร้อมที่จะเลสเปคเราไปแล้วเนี่ยผมคิดอย่างนี้นะมันยอมมันยอมรับของเราแล้วมันยอมแล้วไงมันยอมแล้วมันมอบแล้วตอนนี้มันมอบแล้วมันพูดอย่างเงี้ยอืม
ครับ
อืมจะให้ตีกับเรามันยอมจ่ายเสมออะผมรู้แค่นี้มันจะไม่ตีกับเราแล้วเข้าใจยังลุงให้มันเป็นไม้เบื่อไม้เมาแก๊งใหม่ๆบ้าง
รู้ครับรู้ อันนี้ผมเข้าใจ
จะได้ รันรันหลาย ๆ ด้านนะลุงลุงเข้าใจ feel ผมใช่ไหม
เอางี้ผม
จะสื่อไงให้ลุง
ผมให้มัน protect มันกับฤทธิ์ถ้ามันเข้ามา run นะ
อืม
สองเดือน
อ่า เดี๋ยวมันมาแน่นอน เพราะว่ามันก็นั่นแหละ
แต่มันต้องห้ามยุ่งกับเราโดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นการปล้น
ลูกชิ้นแต่งตัว
ฆ่างานดำอะไรก็แล้วแต่ห้ามยุ่งห้ามแตะ
ได้
นอกนั้นตามสบายเชิญ
โอเค มันจะไปเล่นกับใครก็เรื่องของมันอย่างนี้เนาะโอเคไหม
ใช่ครับ
อ่ะได้งั้นเดี๋ยวรอมันก่อน โอเคครับ นี่นี่ตะทีสมกับเป็นผู้ใหญ่หน่อยเข้าใจไหมการบางอย่างนะคิดการใหญ่นะใจต้องนิ่งที่ผมอยากเล่นแก๊งที่มันมันๆนะลุงปัจจุบันที่มันมีอะไรให้มันบ้าง
ผมเข้าใจเข้าใจลุง
เข้าใจไหมลุง
เข้าใจครับ
ลุงโตแล้วนะ
แต่ผมกลับมาแล้วนะ
fighter pack แค่ไม่ได้ใช้เลย
ห้าม
ใช่ตั้งแต่เมื่อวานเลยนะผมยังไม่ได้เซ็ตอะไรเลย
ห้ามพูดคำหยาบครับตอนนี้งดครับงด
เขาไม่รู้ว่าต้องถาม
เขาทำได้แล้วไง
นี่ไงถามลุงทีลุงทีของเมื่อวานในร้านมันไม่ได้เซ็ตอ่ะ
อิวบูทไม่ใส่พี่อิว
ใช้หมดแล้วนะ ลุงที
ครับ
ผมยังไม่ได้เซ็ตของนะ
ก็
แต่เมื่อวานแล้วอ่ะ
ไปเอากับอันนี้เลย ไอชาร์ก
นี่นี่นี่อิวอิวอิวอยู่ปะวะอิวมาดูนี่นี่มาดูนี่มาดูนี่
โปรเจกต์อะไรของเขาอยู่วะ
สรุปว่าวันนี้ได้ตีหรือเปล่าเนี่ย
ตีไม่ได้
อะไรอ่ะเฮ้ยรถอะไร
เอามาจากไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยรถฟูดแพนด้า
ไปเอามาจากไหนเนี่ย
เร็วแน่เลยกูว่า
ร้านค้า
กด E กด E กด E ด้วยนะกด E ด้วยกด E ด้วยกด E เก้ดูรถเมล์ตัดอะลุง
ลุงผมว่าถ้ารถมอเตอร์ไซค์มีในร้านค้าขึ้นมาเมื่อไหร่ความวุ่นวายบรรลัยขึ้นมาทุกที
ทำไม
ป้าสวัสดีครับ
ลุงแอมสวัสดี
ดูข้างหลังไงข้างข้างหลังตู้เขาแต่งอะไรกันนะลุง
เล่น story ชนมอเตอร์ไซค์ปิวไปนู่นคอยดูเถอะ
ลุงทีลุงที
ป้าสวัสดีครับ
หันไปดูตู้แดงเขาแต่งอะไรน่ะ
อันนี้ลูกลุงแอมอีกคนนึงนะเนี่ย น้องพี่มีเธอ
ต่อยนักสัแต่งตัวอะไรกันเนี่ย
โอ๊ย
ไม่น่ารักตรงไหน
ขอวันนี้อันนี้รถใครอ่ะ
รถลุง
รถลุงคนนี้
หรอ เนี่ยผมบอกแล้วไงแต่งตัวแบบเนี้ย ไม่แล้วอ่า
เล่นทุกวันเลย
นี่ต้องโดน แต่งตัวอะไร
พี่ทีหนูเปลี่ยน วี ไอ พี ก็ได้นะ ไปเลือกชุดเลย เป็นล้าน
โหลดเข็มขัดแล้วค่ะ
ใครสั่งใครสอน
เอ้า
ไปขึ้นไปเป็นชุด ตายอีกเนี่ย
ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยห้าสิบห้า
ใช่ ไป เปลี่ยน เดี๋ยวนี้
ชุดนี้ไม่ดีตรงไหน
เอาเอาเอาอยากตายอีกเอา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 
พี่ทีตู้เสื้อผ้าหายไปไหน
ก็อยู่ตรงนั้นแหละ อยู่เนี่ย
ชุดนี้ก็ได้
ไหน ยังเหมือนเดิม มันยังไม่เปลี่ยน เออ
ชุดนี้
แล้วแต่จะเปลี่ยน ถ้าเห็นอีกนะห่อจริงๆด้วยเอา
อันนี้ก็ได้อยู่ใช่ปะ
แบบเมื่อกี้ทุเรศเกิน
ไม่สวยตรงไหน
ห่อห่อจริงนะเอาใส่อีกเขียนรอบต่อไปห่อเลยนะห่อทั้งสามด้วย เอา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  เอา
อะไร ไม่ใช่ชุดเมื่อกี้ ถูกไหม
เอาเอาคุณคุณอยากโดนห่อใช่ไหมครับคุณท้าทายใช่ไหมครับ เออดีมาก เนาะ
นี่รถคันนี้ไม่ใช่หรอ พี่ทีมันคือรถร้านค้าเว้ยคันนั้นอะ
อะไร
ใช่ไหมที่พี่ให้หนูมา
อะไรคุณคุณคุณยังไม่จบ ตอนนั้นมันเป็นรถสิบใบ
เอาเหรอ
รถเปิดได้อะ มันก็ค่อยเอามาขาย
บ้า บาน ทำไมมันไม่โดนว่าอะไรกันเลย
เรื่องของมัน
ทำไมหนูใส่ไม่ได้
เรื่องของเขาเรื่องของเขา
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
โอ้โหเรียบร้อย
อ้าวผ้าพับไว้กูเรียบร้อย ทุกที
โดนคุมกำเนิดแล้วหนึ่ง
ผ้าพับไว้เลยอ่ะลุง
โดนคุมกำเนิดแล้วหนึ่ง
ลองดิ
วันนี้แต่งตัวเรียบร้อยแล้วค่ะลูกชิ้น
ถ้าเห็นใส่อีกกูก็อุ้มเออโอเวอร์แลนด์อ่ะดูทรงละ
ไปไปไปใส่ชุดแล้วเหรอ
โอ้ยดีนะกู
ว่า ว่าจะไปเล่นน้
เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ได้ค่ะไปเล่น
ไม่มีคนคุมว่ะ เนอะปาร์ตี้เนอะ
ำใช่ค่ะพี่อยากไปเล่นน้ำทำไงดีอ่ะ
นะกูให้กูให้ story ซ้อนเลยอะโอเวอร์แลนด์ด้วยมา แบกให้ด้วย
มึงอย่าไปใส่มึงไปเปลี่ยนเลยนะมันไม่ดีเนี่ยชุดมันโป๊มึงเห็นไหม
โอ้ตรงไหนปิดล่างปิดบน
จะทำไมอ่ะ
ก็กูจะใส่กูจะใส่ไปเดินแลนแดงด้วยไอ้เหี้ย
ต้องทีต้องทียืมรถหน่อย
ยืมไปไหนรถตัวเองก็มีไอ้เหี้ย
ขับเร็วร้อน
ไม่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 กูมีธุระที่ต้องไป no no
ขับรถอยากขับรถ
พี่ทีพี่ทีเขาเรียกแก๊งน็อกไปสภาอ่ะเขาเรียกทำไมอ่ะ
ไม่รู้ใครจะไปรู้อ่ะแกงเรือน
เรียกไปปรับเหรอ
โอ้สมควรโดน
พี่ทีฮูเท่เปล่าพี่ทีหนูกับไอชิ้นช่วยกันออกแบบ
เฮ้ยทำไมชุดขาวจังอ่ะ เอา
ธรรมดาครับธรรมดา
ผม
ไม่
อะไรนะ
ขาวใช่ไหมลุง
ผมซูมตรงชุดสาลายสีขาวอ่ะ
พอดีว่ากินกูต้าไปเยอะครับโทษที
ไม่ผมซูมเนี่ยข้างบนสุไอ้มันสีมีสีขาว เอาเจอด้วยครับเขาวิ่งไม่ทันผม เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าสับตีนแตก
เขาใช้ยาว
แอนเวนเวนเวนละ
ไอชิ้นไอชิ้นไอชิ้น
แล้วรองเท้ากูลอยน้ำด้วยดิ ลอยน้ำได้ด้วย ใช่เขาเอาผมหนักเลย ต้องเอาคืนละ <coughs> ได้ ว้า
airdrop ตกแล้วจ้า
ค่อยๆจมละ บึมเอาแข่งใหม่อีกหนึ่งไฟท์ <coughs> จบเลย จมน้ำ หมอไม่อยู่ หมอมีสิบเจ็ด <coughs>
ทำไมจนลุงตายอ่ะ
ทิ้งน้ำด้วยประเด็นอ่ะ
ไม่จนลุงตุย
รถทิ้งน้ำด้วย
ผมได้ขับคันนี้อ่ะถือลอยอ่ะไม่มีเกมไอ้เหี้ยตอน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 แท็ก
ไม่ร้อยไม่ร้อย
ผม ขี่คันนี้ผมก็เออเลย
ไม่ช่วยกูหน่อยวะ
โอ้ย
กับน้องเนี่ยมึงสักเอ๋ยอย่างไงเธอ
ทำอะไรบอสผมอะ จะแย้ม แล้วก็ นี้จะแต่งตัวยั่วบอสผมเหรอ บอสผมเขาตายด้านไปนานแล้วครับ